ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคูคุกี้ครับผมเอกครับ
ผมพัดครับ
ครับวันนี้เราจะมารีวิวซิมเทพทอปะทะซิมคงกระพัน
หุยเหมือนชื่อหนังซูเปอร์ฮีโร่เลยนะ
ใช่ทอถือค้อนใช่ไหม
ครับ ครับ
คงกระพันแบบสักยันต์อะไรเงี้ย
ทุบไม่เท่า
ทุบไม่เข้า
ทุบไม่เข้าทุบไม่ไงทุบเออช่างมันเถอะครับ
<laughs> ครับผมก็
ครับ
คือจริงๆมันคือซิมเทพเนี่ยพวกตระกูลซิมเทพนั่นแหละแล้วรู้ไหมซิมเทพคืออะไร
มันคืออะไรล่ะมันคือซิมที่แบบว่า
ครับ
unlimited อะไรเงี้ยเหรอ
คือชื่อเหมือนชื่อมันอ่ะคือเทพจริงๆอ่ะเทพก็คือว่าส่วนใหญ่เราเขาใช้ซิมเทพสำหรับพวก
เออ
Data Plan
ครับ
ก็คือ Data Plan แบบ Unlimited
อืม
คือแบบใช้เท่าไหร่ก็แบบ
ไม่อั้น
ไม่อ่านใช้ไปเถอะอะไรเงี้ย
โหลดไปเถอะ
ใช่ประมาณนั้นแล้วก็ราคาถูก
เออ อืม
เทียบกับรายเดือนแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์บอกไว้ก่อนครับก็สปอนเซอร์เราชื่อบริษัทว่า
Wealth Planet
ครับผม
ครับ
ก็ขอบคุณมากครับสปอนเซอร์เราแต่บอกเหมือนเดิมทุกคลิปครับก็คือไม่ว่าจะสปอนเซอร์หรือไม่สปอนเซอร์เรารีวิว
ครับ
กิ๊กๆเหมือนเราครับก็คือมี detail รีวิวแบบวิทยาศาสตร์บอกทั้งข้อดีและข้อเสียตรงๆทุกคลิปแบบนั้นครับ
ครับ
แต่วันนี้เรามารีวิวสองซิม
อืม
ก็
ของผมเนี่ยซิมเทพทอเป็นของ True Move
กับ
แพ็กเกจของเขาเนี่ยครับราคาก่อนราคา 1,890 บาท
กับต่อปี
ต่อปี
ใช้ได้1ปี
ใช้ได้1ปีคือ activate ปุ๊บก็ใช้ไปเลย365วันแพ็กเกจของเขาก็คือความเร็วเนี่ย10 megabit per second
ครับ
unlimited คือจะโหลดอะไรก็แล้วแต่คุณอ่ะ unlimited ใช้ไปเร็วยาว
ครับ
แล้วก็โทรในเครือข่าย True Move ด้วยกันเนี่ย
อืม
ฟรีแต่ครั้งละไม่เกิน30นาที
อืม อืม
โทรนอกเครือข่ายหรือเกินเวลาที่กำหนดเนี่ย
อืม
นาทีละ1บาท
ครับ
อืม แล้วก็ใช้พวก Wi-Fi ของ True Move ได้ฟรี
อืม
ตลอด1ปีนั้นนะ
อืมครับผม
ครับ
ไอตัวราคาเนี้ย1,890 บาทผมหาให้ดูก่อน
อืม
ก็คือสมมติหาร12ใช่ไหมต่อเดือนก็157บาท50สตางค์
อ๋อใช่ใช่ ครับผม
ต่อเดือน
อ๋อลืมบอกของ True Move เนี่ยนะ
อืม
มัน 4G อย่างเดียวนะไม่มี 5G
ครับครับ
ครับของคุณครับ
ครับของผมเนี่ยคือซิมคงกระพันเป็นของค่าย DTAC
โอเค
แล้วก็ตัวราคาเนี่ย1,290 บาท
ก็ถูกของผมดิ
ถูกกว่าคุณพัดหารมาต่อเดือนเนี่ยก็107บาท50สตางค์
อืม
ต่อเดือนแพ็กเกจเหมือนกัน
ครับ
ก็คือData แบบ Unlimited ใช้ข้อมูลได้แบบ Unlimited
เหมือนกัน
เป็นเวลา1ปี
ครับ
แต่ว่าก็คือความเร็วจะจำกัดที่เต็มที่10 เมกะบิต per second
ก็เท่าผมไง
ก็เท่ากันเนี่ยแพ็กเกจเดียวกัน
เออ ครับ
แล้วก็ไอตัวเนี้ยก็โทรค่ายของ DTAC ได้เหมือนกัน
ครับ
ฟรี ไม่อั้นแต่ว่าแต่ละครั้งโทรได้แค่15นาที
ฟรีไม่อั้นแต่ครั้งละ15นาทีฟังแล้วงงไหม
เอ้าก็15นาทีก็ต้องวางสายโทรใหม่
แล้วก็ใส่
อะไรเงี้ยอันนี้คือในเครือข่าย DTAC แต่ถ้าจะโทรนอกเครือข่ายก็99สตางค์
<laughs> ก็บาทหนึ่งกันแหละ
ต่อนาที
คล้ายๆกันแหละ
ครับผม
ครับ
ก็ตัวนี้รองรับ 5G
โอ้ดีดีกว่า
แต่จริง
นะ
ไม่มีประโยชน์ที่จะรองรับ 5G
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า speed จริงๆแล้วว่าตัว 4G เนี่ย10 megabit per second เนี่ยคือทำได้อยู่แล้ว
อ๋อมันอั้นอยู่ที่10เมกะบิตอยู่แล้วต่อยเป็น
ใช่ใช่
5G 6G 7G ก็10เมกะบิต
ใช่ไม่มีประโยชน์
มันก็กักอยู่ที่ตรงนั้นอยู่แล้วถูกไหม
ถูกต้องครับ
ครับผม ก็อย่างที่ของผมเนี่ยที่ผมใช้ใช่ไหม
อืม
ผมไปภาคตะวันออก
อันนี้คุณให้ดูแผนที่ประเทศไทยคุณมาก่อนอันนี้แผนที่ประเทศไทยของผม
เออ เออประเทศไทยประเทศเดียวกันนะ
ครับผม แต่ว่าใน iPhone เนี่ยมันจะ based on
Apple Map
Apple Map อันนี้มันจะ based on Google Map
อืม แน่นอนอยู่แล้ว
เราไม่ได้ test อยู่ที่บ้านจุดเดียวแล้วบอกคุณว่าโหดี
อืม
speed
เออ
สุดยอด
ผมก็พยายามอยู่
ไปไหนมาไหนเราก็ test ตลอด
เที่ยวตลอด
ให้รู้ว่าให้ตำแหน่งไหน speed เป็นยังไง แล้วมันต่างกันยังไงบ้าง
ครับผม
คุณพัดไปไหนมาบ้าง
คร่าวๆเนี่ยผมก็ไปภาคตะวันออกมาไปชลบุรีมาอะไรเงี้ยถ้าผมคลิกดูเนี่ยก็จะมีความเร็วขึ้นใช่ไหม
ครับ อืม
ก็ เฮ้ย30เมกะบิตเลยนะ
สุดยอด
เกินกว่าสเปคอีกนะ
เฮ้ย
สเปคบอก10เมกะบิตอ่ะ
เหรอ
จริง
ได้อย่างนี้สักกี่ครั้งเชียว เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวมีค่าเฉลี่ยมันจะมีค่าเฉลี่ย
มันจะมีกราฟเดี๋ยวมันจะมีกราฟ
เนี่ยผมก็ไปชลบุรีหลายครั้งอยู่หมายถึงว่าตรงบริเวณแถวเนี้ย
เออ
เอออะไรก็30อะไรเงี้ยนะ
เออ
เออเนี่ย30เหมือนกันเว้ยเอออะไรเงี้ยระหว่างทางผมขับรถผ่านมอเตอร์เวย์ก็แอบ
เออโอ้ชลบุรี30
test ขับรถไป test ไป
เออ
มอเตอร์เวย์บางที่ปาไป60กว่า
แต่นี่คือ max นะนี่คือ max ใช่ไหมพวกนี้ที่พูดคือ
ใช่ใช่ใช่
max ครับ
ก็เยอะอะครับ
อืม
เนี่ย25มั่งอะไรมั่ง
เอากรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพนี่เหลือ3แล้ว
<laughs>
คือมันจะเป็นบางที่อะที่ผมไปอันนี้มันอยู่แถวแถวในเมืองหน่อย
บางจุดใช่ไหม
บางจุดอันนี้ผมไปประชุมอะไรเงี้ยอยู่บนอาคารสูงอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันอาจจะสัญญาณไม่ดีนะอาจจะเป็นจุดอับสัญญาณอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ก็เอาให้ดูว่ามันแย่ๆก็ประมาณ3
อืม
ใช่ไหม ชานเมืองหน่อยแถวแถวอะไรเงี้ยดอนเมืองแถวสุขาภิบาลอะไรเงี้ย
อืม
สุขาภิบาล5อะไรเงี้ยฮะ ก็มีหลัก30ถึง
เฮ้ย
ส่วนใหญ่ก็เกินนะ
30ตลอดเลยเหรอ
อืม
อืม
อันนี้มีน้อยบ้าง8บ้าง
อืม
เออ
เดี๋ยว Data เดี๋ยวให้ไปดูแบบเป็นอะไรดูตำแหน่งที่คุณ
เดี๋ยวไปดูอีกทีเลยเออ
test ดีกว่าว่ามันมี test ตรงไหนบ้าง
ก็แถวดอนเมืองแถว
ส่วนใหญ่เรา test กันดอนเมืองเพราะบ้านเราอยู่ดอนเมือง
ดอนเมืองสุขาภิบาล5แล้วก็มีไป แถวคลองเตยอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ชลบุรีอะไรเงี้ยครับที่เราไปมาที่ผมไปมา
โอเค อ่ะ
อ่า
ผมบ้างเหมือนกัน
ของเอกไปไหนมาบ้าง
ผมก็แต่คือ ผมก็ใช้ชีวิตของผมอะนะ
ครับ
ผมก็จะอยู่ซะดอนเมืองกรุงเทพซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมีไป ดินแดงบ้างอะไรเงี้ย ไปตัวเมืองบ้างสยามอะไรเงี้ย
อืมครับ
แล้วก็ผมก็ไปปทุมบ้าง
อืม
ไปอยุธยาบ้าง
ครับ
ตำแหน่งที่ผม test ก็จะ cover พวกนี้ นอกจากนั้นผมก็จะไป สมุทรสงคราม ผมไป เพชรบุรีอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะครอบคลุม
หัวหินเงี้ยเหรอ
ผมยังไม่ถึงหัวหินแต่ก็เพชรบุรีล่างๆหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ประมาณนั้น
ชะอมชะอำอะไรเงี้ยไหม
กรุงเทพปทุมธานีอยุธยา เพชรบุรีอะไรชะอำพวกนั้น ด้านขวาเหมือนเดิมคงกระพันคงกระพันเป็นไงครับ ก็เอาดู อันนี้ให้ผมดูอันนี้คือ download speed ก่อน download
สีน้ำเงินนะ
speed สีน้ำเงิน
อืมเส้นสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินแล้วก็ดูผลด้านซ้าย ผลด้านซ้ายเนี่ยไอ้ตรงเนี่ยเห็นไหมวันนี้มันจะเป็นแบบความเร็ว3เมก6เมก9 เมกซึ่งสเปคจริงๆคือ10เมกใช่ไหมถ้าดูสีน้ำเงินอย่างเดียวเนี่ยคือประมาณ12เมกขึ้นไป15เกือบ 15เมกบ้างต่ำสุดก็
อืม ครับ อืม
ก็เท่าไหร่อ่ะ
ก็อยู่ราวๆ10นั่นแหละ
ประมาณ 10 อะไรเงี้ย อันนี้คือของมันดาวน์โหลด
คงกระพันจริงๆสมชื่อ
อัปโหลดเนี่ย vary ค่อนข้าง vary
อืมอืม
อัปโหลดเนี่ยเป็นกราฟสีเขียวนี้ที่เห็นชัดๆใช่ไหม
ครับ
ก็มีประมาณ 10 เมกแต่ว่าต่ำลงไปเนี่ยถึงเนี่ย3เมกเห็นไหม
ครับ
3 เมกะบิต per second มีอันนี้ก็ 4.4 เมกะบิต per second เอาอันนี้ 4.65 ไม่ใช่ 3 ประมาณนั้นก็จะมี
ครับ
vary ขึ้นไปแล้วก็จะมีสูงแบบโอ้ยสูงเกินขอบ ประมาณ
ทะลุกราฟไปเลย
11 บ้างก็มี
ครับ
มาดู
ดูซิมเทพผมมั่ง
ทอดิอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือเปล่า
ทอ ทอ
ก็มาดูทีละตัวเหมือนเดิม
ทอ
ดาวน์โหลดเนี่ย
แม่งอะไรก็ไม่รู้
อุ้ยดาวน์โหลดคุณสามารถขึ้นไป
ว่าอะไรของเขาวะ
90 91 ได้เลยเหรอ
เออ
แล้วก็
ผมงงเขามากเลยอะ
ต่ำสุดเนี่ยคือ 6.5
มัน <tsk> ทำไมที่
แต่โดย
ทำไมเทพแบบว่า <tsk> แกว่งมาก
เทปขึ้นขึ้นลงลงนะแต่โดยเฉลี่ยเนี่ยก็คือประมาณโอ้ยแต่โดยเฉลี่ยค่อนข้าง อ๋อมันก็ไม่ค่อนข้างนะ
ๆใช่
บอกเฉลี่ยไม่ถูกเลยเฉลี่ยคือประมาณนี้ช่วงนี้นี่ข้อมูลส่วนใหญ่คือช่วงประมาณนั้น
ไม่ถูกเลย อืม
ก็ประมาณ
อืม
10อะครับ
ครับ
แต่คือ
โหแต่ค่ายเขาเคยขึ้นไปได้แบบ โหสูงมากอะไม่เข้าใจ
ดาวน์โหลด4
อืม
13เลยค่า vary มาก อันนั้นคือดาวน์โหลดอ่ะอัพโหลดบ้าง
ครับ
อัพโหลด vary น้อยกว่านะ มีผลแบบเปลี่ยนแปลงน้อยกว่า
อืม
ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ สูงสุดก็ขึ้นไปนี้ อันนี้คือสีเขียวนะ
ครับ
ก็ 41 เหมือนกัน ต่ำสุดก็ต่ำได้ถึง 0.89 เลยเหรอครับ โอ้โห นี่คืออัพโหลดนะครับ ครับรีวิวอย่างอื่นบ้าง อย่างแรกอยากจะบอกเนี่ยคือเวลาเรารีวิวเนี่ยคือเราไม่ได้รีวิววันสองวันหรือแล้วมาบอกคุณว่ามันดีไม่ดีไอ้ที่เห็น
ครับ
Data ทั้งหมดที่เราทดสอบมาเนี่ยเรารีวิวเนี่ยอย่างน้อย1เดือน
เดือนหนึ่ง
เรารีวิวเกินเดือนมาละ ทำไมต้องเกินเดือน คือบางที บางคนเนี่ยคือเจอปัญหาว่าเฮ้ยเวลาแบบตอนแรกอะเปิดใช้ซิมเทพซื้อมา
ดีก็ดีๆอยู่
ใช้ได้พอหมดเดือนปุ๊บอ้าวโปรโมชั่นหมดใช้ไม่ได้เลยหรืออะไรเงี้ย
เออโดนหลอกมาว่างั้นเถอะมันมีบางคนนะ
ใช่เป็นตัวหลอก ผม
เจอซิมแบบไม่ดีอ่ะ
ใช่
อืม
ผมอยากรีวิวให้มันแบบจริง ๆ จังๆอ่ะเรารีวิวมาเลย1เดือนกว่าๆครับ
อืม ไปขอสปอนเซอร์เลยขอเดือนหนึ่ง สปอนเซอร์งงเลย
ทำไมต้องรีวิวตั้งเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยก็เราอยากรีวิวให้มันจริงๆอ่ะ
<chuckles> เออ
ก็อย่างแรกคือ อันนี้ให้ดูว่าเวลาผมสมัครปุ๊บเนี่ยวันที่ 18February เนี่ย ได้18 กุมภาเนี่ย
ครับ
ผมเริ่ม activate มันก็จะ activate ปุ๊บมันก็จะเขียนมาเลยเนี่ยมี message ส่งมาให้เลย บอกว่า
อืม
เริ่มใช้เน็ตความเร็วไม่อั้น 10 เมกะบิตตามแพ็กเกจของเขาเนี่ยตั้งแต่วันนี้อะไรประมาณนั้น
ครับ
อันนี้คือชัดเจนเลยของวัดไปลงทะเบียนก็จะมี message อย่างนั้นมาเหมือนกัน
มี
ใช่ ก็ผมเริ่ม 18 คุณพัฒเริ่ม
20
กุมภา
อืม
เนาะ
ครับ
เสร็จแล้ว มันไม่อั้นใช่ไหม
ไม่อั้นไม่อั้น
ไม่อั้นจริงหรือเปล่า
จริง
ผมไม่รู้ไม่อั้นจริงหรือเปล่า คือมัน
อ๋อคุณไปลองมาเนี่ย
คือผมใช้จนถึงวันนี้ก็คือ 80 กิก
เดือนหนึ่งอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะ80 กิก
ซึ่งจริงๆเนี่ยมากกว่าเดือนด้วย คือพอดีผมไม่ได้ไปเซต ให้มัน cut off ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภา
ที่คุณเริ่มใช้อ่ะ
ผมไป default ก็คือมันเริ่ม cut off ตั้งแต่วันที่ 1 มีนา
วันที่ 1 ต้นเดือนนั่นเอง ก็20วันประมาณนั้น
20 วัน 1 มีนาเนี่ยผม
180 กิก
80 กิกแต่จริงๆพอจริงๆเนี่ยก็คือเหมือน
กราฟคุณทำไมมันชันจังวะ
ก็ตอนแรกๆผมก็ใช้แบบชีวิตประจำวันแหละตอนหลังๆพอใกล้จะรีวิวปุ๊บเร่ง
สักหน่อยสักหน่อย
ผมก็ไปเปิด YouTube แบบ 4K
อืม
แล้วก็ให้มันดาวน์โหลดข้อมูลไปเรื่อยๆ มันก็จะแบบข้อมูลใช้เยอะอย่างนี้จริงๆอ่ะมันควรจะ
อืม อ่ะ
cut off ตรงวันที่ 18 อะไรเงี้ย ของมีนาอะไรเงี้ยแต่
ครับ
18 ของมีนาไอ้ช่วงที่ผมมา test ในตรงเนี้ย peak จริงๆเนี่ยที่ 50-60 กิกเนี่ย
ครับ
คือหลังจากวันที่ 18 เลยด้วยซ้ำเพราะนั้นคือ
ครับ
เนี่ยผมได้60 กิกหรืออะไรเงี้ย
80 กิกนี่เหรอ
70 กิกเนี่ยไม่มีปัญหาผมก็ใช้ได้เรื่อยๆ
อืม เออแต่ผมใช้ปกติของผมนี่แหละ
ของคุณแพทเป็นไง
ก็ใช้ปกติทั่วไปอ่ะ
ก็คือ
แต่ผมก็ดู YouTube ดูอะไรคือเต็มที่อ่ะไม่สนใจเหมือนกับมี Wi-Fi อ่ะ
กับ
แต่ผมปิด Wi-Fi ตลอดนะ ใช้แทน Wi-Fi ไปเลยอ่ะ
คุณพัดได้
20 กิก
โอเค
ในเดือนหนึ่งไง
แต่คุณพัดไม่ได้แบบเจาะจงเพื่อจะให้โหลดมันเยอะๆอะไรเงี้ยได้ประมาณ20กิก
ใช่ใช่ ครับ
แต่คือมัน unlimited อยู่แล้ว
ใช่
ก็ดูคร่าวๆอย่างเงี้ยคือก็จริง unlimited อย่างผมก็คือผมก็ไม่เห็นมันมี limit อะไร
ใช่
ครับก็ พูดถึง YouTube บ้าง
อืม
ดู YouTube เนี่ยคือดูอะไรได้บ้าง
ครับ
คุณพัดก่อน
ก็ดูช่องคู่หูกีกได้ครับ
ไม่ใช่
<laughs> ดูความละเอียด
ดูความละเอียดขนาดไหนอะไรเงี้ย
1080p 30 เฟรม60เฟรม
frame rate เท่าไหร่
ได้
1080p 30 เฟรม 60 เฟรมครับ
ไอซิมเทพทอเนี่ยได้ไปจนถึง1440 60เฟรม คือ maximum สุดแล้วที่เขาทำได้
ที่บอกว่าได้เนี่ยคือดูได้ smooth ไม่มีกระตุกไม่มี
สมมติ
buffer
ใช่
อะไรที่ไม่ได้
ไม่ได้คือ2160ตั้งแต่30เฟรมขึ้นไปคือ 4K นั่นแหละ
2160เนี่ยคือความละเอียดแบบ 4K
ไม่ได้ละ
ดูไม่ได้เลยที่ไม่ได้คือเหมือนแบบมันต้องโหลดแป๊บนึง
อืม
buffer เสร็จแล้วก็ดูได้นิดนึงเสร็จแล้วก็
ไม่ go smooth ไม่ go smooth
กระตุกแล้วก็โหลดใหม่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ของผมเนี่ยเหมือนคุณพัดเลย
ครับ
ต่างกันตรงที่ไอตัว 1440 ของผมเนี่ย 1440p เนี่ย 60 เฟรมเนี่ยบางทีผมได้บางทีผมไม่ได้
ครับ
แล้วแต่จังหวะครับผม
ครับ
แต่จริงๆไม่เซอร์ไพรส์คือถ้าคุณดูอันนี้พูดถึง Netflix นะ Netflix อะเวลาคุณแบบจะดู
ครับ
4K อะเขาจะมีเขียนในเว็บของเขาว่าถ้าอยากจะดู
ว่า
4K ของ smooth เนี่ย bandwidth ขั้นต่ำเนี่ยต้องประมาณ
ครับ
25 เมกะบิต per second
อืม
อันนี้คือ 4K
อืม
เวลาดู 4K อันนี้พูดแต่อันนี้คือ YouTube ใช่ไหม
ครับ
เราดูไม่ได้ก็ปกติเหมือนกันเพราะว่าอันนี้แค่ 10 เมกะบิต per second ความเร็วมันไม่ได้งั้นไง
ใช่ครับ ครับ
ครับผม YouTube เป็นอย่างนั้นเสร็จแล้วอ่ะเราไปดูของจริงมาทำให้ดูกันบ้าง
โชว์ให้ดูโชว์ให้ดู
ว่าเป็นไงว่าไม่ได้ยังไงอันนี้คืออย่างอื่นบ้าง
ฮะ
ไปใช้ Netflix ดูได้ไหมคุณพัฒน์
ดูได้นะ ก็
แต่
ชิวๆอ่ะผม
Netflix อ่ะมันจะไม่มีให้จะปรับดู 4K หรือจะปรับดูอะไรเงี้ยมันบางทีมันดูยากว่าเราดูความละเอียดอะไร
เออ เออก็ดูได้ smooth อ่ะ
ดูได้ใช่ไหม
ดูได้ดูได้
ผมก็ดูได้มีปัญหา
ครับ
มีอย่างอื่นอีก ใช้แบบอย่างอื่นอะ
ยังไงอ่ะ
Line Facebook หรือ
โอ้ยนี่มันได้อยู่แล้ว
ไม่มีปัญหา
มันไม่ได้กิน Data อะไรพวกเนี้ย
กับทางผมก็เหมือนกันทางคงกระพันก็เหมือนกันครับ
<coughs> ครับ ครับ
ทอไม่มีปัญหาคงกระพันไม่มีปัญหา
ครับผม
มีอันหนึ่งที่ต่างกัน
คืออะไรฮะ
ถ้าใครโหลด BitTorrent อะไรเงี้ย
จะบ้าเหรอคุณจะเอาซิมมาโหลดบิต
ก็โหลดอ่ะก็มีคนโหลดบิตอะไรเงี้ย
เออ
ซิม
Unlimited นี่
unlimited ใช่ไหมก็โหลดได้เรื่อยๆซิมคงกระพันของค่าย
เออ อืม
dtac โหลด BitTorrent ไม่ได้
ไม่ได้
คือโหลดแล้วเนี่ยมันก็จะแบบขึ้น
ตัดเลยอ่ะตัด
คือมันไม่สามารถหา peer ได้ต่อไม่ได้เลยอ่ะ
อืมเขารู้ว่าเราโหลดบิตแต่เขาเลยจำกัดตรงนั้น
แต่ถ้า ใช่แต่ถ้าซิม
เทปทอเนี่ย
ทอเทพเทพทอเนี่ย
โหลดได้ครับ
โหลดได้มีปัญหา
โอ้สุดยอด
อันนี้คือที่ต่างกัน
คือข้อแตกต่าง
ใช่ แล้วถ้าสมมติถ้าเราไม่ได้ใช้ในมือถืออะไรเงี้ยเราไปใช้เป็น hotspot สำหรับคนทำงานในโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ย
อืม แชร์ ได้ไม่มีปัญหาไม่มีผมใช้ประจำเวลาประชุมอ่ะ
มีปัญหาไหม เทพทอไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
คงกระพันไม่มีปัญหา
ครับ
ครับผมนั่นคือสิ่งที่เราไปทดลองมา
ทดสอบมา
ทดสอบมาก็ดูว่าไอ้อะไรมันต่างกัน ครับถ้าใครสนใจจะซื้อแล้วอยากจะมั่นใจชัวร์ๆว่าซิมเนี่ยมันเป็นซิมที่เขาดีลมาจริงๆเป็นบริษัทที่ถูกต้องที่คุยกับทาง
อืม โอเปอเรเตอร์ แล้ว
True Move ทาง
อืม
DTAC อะไรอยู่แล้ว ก็ซื้อจากสปอนเซอร์เราได้
ครับ
ทางบริษัท Wealth Planet ครับ
ลิงก์อยู่ใต้คลิป
ลิงก์อยู่ใต้คลิป
ลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่
กิ๊กครับ
ชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ